เก้าหนึ่ง เกษตรทำเอง
พี่นุ้ยคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องปังปัง สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ
แหมหายไปหนึ่งสัปดาห์นี่ เอฟ ซี มาถามถึงกันเยอะเลยนะ วันนี้คุณนุ้ยมาไหม คุณนุ้ยมาไหมตลอดเลย
อ๋อ มาแล้วค่ะสัปดาห์นี้
อืม
พอดีสัปดาห์ที่แล้วติดภารกิจนะคะ
<chuckles> อืม นะ เขาเรียกว่าบรรยากาศที่นครศรีธรรมราชเป็นยังไงบ้างพี่นุ้ย มีฝนไหม
เช้าเช้านี้อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศานะคะ
อืม
อากาศกำลังดีเลยค่ะแสงแดดกำลังมานะคะ
ก็ กำลังเย็นเย็น
แล้วพอแสงแดดมานะคะ คุณผู้ฟังก็คือที่ตามมาก็คือความร้อนนะคะ
ก็คือเริ่มร้อนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ กลางวันจะแดดร้อนมากค่ะ
อืม ถามหน่อยสิพี่นุ้ย ภาคใต้เนี่ย ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ มีนาเมษาอันนี้ร้อนขนาดไหนอ่ะ
ก็ร้อนนะ อุณหภูมิ แต่ก็ไม่ถึง สี่สิบ องศานะ
อ๋อ เพราะว่าทางภาคใต้เขาก็ต้นไม้เยอะอยู่ก็จะเหมือนแบบร้อนชื้นไหม
ใช่ใช่
อ่า
มันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ มันไม่ได้ร้อนแห้งไง
อืม ก็แบบจะร้อนแบบเหนียวเนื้อเหนียวตัวหน่อยเนาะ <chuckles> ร้อนชื้น
อ่าอันนั้นจะเป็นโซนแต่ว่าติดทะเลมันจะร้อนแบบนั้น แต่ว่าถ้าโซนบ้านเราฝั่งนี้มันจะเป็นเอ่อภูเขา
โอ้ ค่ะ
อ่ามันร้อนแต่ว่าคือมันร้อนอบอ้าว มันไม่ได้ร้อนแบบแห้งๆเหมือนแถวภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนู้น
นะคะ
ต้นไม้ก็ยังคงความสีเขียวให้ให้เราเห็นอยู่ แล้วก็ เอ่อถึงจะแม้จะเป็นช่วงหน้าแล้วหน้าแล้งอย่างเงี้ย ก็ยังมีฝนให้เราเห็นอยู่เป็นบางช่วงค่ะ
อืม นะคะ นี่แหละพอจะเข้าสู่หน้าร้อนนะคะ การปลูกต้นไม้ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันนอกจากเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วเนี่ย ต้นไม้ก็ยังแบบว่ามอบอากาศบริสุทธิ์ให้เราเป็นร่มเงาให้ได้ด้วยถูกไหมคะ แต่ก็มีบางส่วนนะพี่นุ้ย
ใช่
คือปลูกต้นไม้ปุ๊บอะมีปัญหา เพราะอะไรรู้ไหม ใบไม้มันร่วง
อืมใช่ใช่
อืม นะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านก็ได้ วันนี้พี่นุ้ยเลยบอกว่าเอา เอ่อ เกี่ยวกับเรื่อง ปลูกอะไรดีที่แบบใบไม่ร่วงมาฝากกันใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือแบบเขาเรียกว่า คือถ้าเรามีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในบริเวณบ้านรอบๆบ้านเนี่ยค่ะ มันก็จะเขาเรียกว่าจะเพิ่มความร่มเงาเนาะแล้วก็ความเย็นให้กับบ้านเราได้ได้บ้าง
อืม นะคะ ที่สำคัญก็คือคนที่แบบว่ามีพื้นที่น้อยๆเนี่ยก็สามารถจะปลูกได้ด้วย
ใช่สามารถปลูกต้นไม้นะคะได้
อืม
แบบในเมืองเนี่ยอาจจะแบบบ้านมันพื้นที่บริเวณแล้วก็พื้นที่จำกัดเนาะทีนี้วันนี้เราก็เลยมีต้นไม้ที่เหมาะสำหรับปลูกแบบในแบบในในในบริเวณบ้านที่พื้นที่แคบๆอะค่ะ
ค่ะ อืม มาฝากกันนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบว่า เออ เราคุยกันนะ ก็คือเป็นต้นไม้ที่แบบว่าใบเขาไม่ค่อยร่วงเยอะอะ เพราะว่าพอเวลาใบร่วงเยอะ หนึ่ง บางคนก็ขี้เกียจ กวาด บางทีไปร่วงใส่บ้านเพื่อนบ้านเขา อ้าว มีปัญหากันอีก ทะเลาะกันอีก ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าต้นไม้บางชนิดเนี่ยเขาไม่ค่อยผลัดใบเนาะนานๆเขาจะแบบแก่ร่วงโรยตามธรรมชาติแล้วก็ถึงจะร่วงค่ะ
อืม ค่ะ อะ เพราะฉะนั้น อะ วันนี้ก็มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ก่อนจะไปคุยกันคุณซูซู หรือคุณสุสุไม่รู้
อ๋อ
นะ บอกว่า อ่า ส่งหัวใจดวงโตๆมาทักทายกันนะคะ แล้วก็คุณแท็กซี่ยาไส้บอกว่า ว้าแย่จัง ดีเจพี่นุ้ยอยู่นครไม่มีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวเหมือนคนกรุงเทพ
<laughs>
ก็หนาวนิดนึงไหม
ก็ก็หนาวก็หนาวอยู่นะคะ
อ่า
คือหนาวสุดอ่ะเออคือจะเช็คเขาเรียกอุณหภูมิอยู่ตลอดตลอดเนาะ
ค่ะ
เออที่หนาวสุดก็คืออยู่ที่สิบเก้าองศานะคะ
อ่า แหม คุณแท็กซี่ยาไส้ก็ ก็มีโอกาสได้หนาวเหมือนกัน สิบเก้า องศานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ <chuckles>
ก็ก็เย็นอยู่นะคะแบบเออแต่ว่าก็คือมันไม่ได้เย็นขนาดเหมือนคนทางภาคนู้นละเนาะก็ไม่เป็นไรก็ซึมซับมาเผื่อด้วยแล้วกันนะคะ
อืม อา อ่า แล้วก็คุณณัฐกฤตนะคะ มาถามหาพี่นุ้ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกัน บอกว่า อ่า สวัสดีครับ นานๆมาฟังสักทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่า
ต้องขออภัยด้วยเพราะบางช่วงจะติดภารกิจจริงๆไม่สามารถมา
อืม
มาได้ในช่วงเช้าเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ต้องเร่งรีบนะคะคุณผู้ฟัง
ค่ะ สงสัยคุณณัฐกฤตเขาจะคิดถึงเสียงนกเขา <chuckles> ที่กำลังขันอยู่ที่บ้านพี่นุ้ยตอนนี้นะคะ
นกค่ะ ใช่เช้านี้ไม่ได้ไปนั่งใกล้ๆตรงที่นกเขาเนาะเพราะว่าบริเวณหน้าบ้านมีเอ่อทีมงานของอสมนะคะมามาให้บริการ
อืม อืม อืม
ประชาชนอยู่
อา นะคะ แต่ก็ยังได้ยินนะ เขาก็เหมือนกับแบบอยากจะมาทักทายพวกเราอะ <laughs> หรือไม่เขาก็แหม
ใช่
เขาก็ขันกันอย่างงี้ทุก ทุกวันอยู่แล้วเออ
เขาขันทุกวันค่ะ
<chuckles> นะ ก็ว่าไป ว่าไปเรื่อยนะคะ อะ ทีนี้มาคุยเรื่องของเรากันบ้างพี่นุ้ย อะ คือปกติแล้วเราควรจะเลือกนะต้นไม้แบบไหนในการที่จะไปปลูกใกล้บ้านหรือว่าในพื้นที่จำกัดดีอะคะ
ใช่ เอาเอาเอาอย่างนี้ให้เราดูให้เราดูก่อนว่าพื้นที่บริเวณบ้านของเรามีปริมาณเท่าไหร่มันสอดคล้องเหมาะสมไหมแล้วก็แล้วก็อีกอย่างก็คือความชอบของเราด้วยนะ
อืม ค่ะ
อยู่ที่ความชอบของเราด้วยว่าเราชอบเอ่อต้นไม้ที่มีดอกหรือว่าต้นไม้ที่แบบใบสวยงามอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็พอเราเราได้ลักษณะประมาณเนี้ยให้เราดูว่าปริมาณแสงมันมันเหมาะหรือเปล่ากับพืชที่เราจะปลูกเพราะว่าพืชบางชนิดเนี่ยเขาชอบแสงมากบางชนิดชอบแสงน้อยก็ดูมุมบ้านของเราเอาเพราะบางมุมบ้านเนี่ยมันจะเป็นร่มซะเยอะเราก็ปลูกพืชที่ต้องการแสงเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ อืม นะ ก็คือดูเนื้อที่ก่อน
แล้วก็ทีนี้สำคัญมากเลยสำหรับคนที่จะปลูกติดบ้านนี้ให้เราดูว่าโครงสร้างของของรากอะค่ะมันมันใหญ่ไหมมันกว้างไหมเพราะว่าบางทีต้นไม้ที่เราปลูกไปมันอาจจะแทงทะลุลงไปทำให้โครงสร้างของบ้านเราเสียได้แล้วก็แบบที่เป็นปูนเป็นอะไรเงี้ยแตกเสียหายได้
อืม ใช่ไหม แต่คือถ้าเกิดว่ารากเขาชอนไชไปไกลๆนี่อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ทำ
ใช่ใช่ใช่
ทำบ้านทรุดได้ไหมอย่างเงี้ย ได้เปล่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
พืชบางชนิดนี่ไม่ไม่ไม่ควรปลูกติดกับบ้านเลยเพราะว่ารากของเขานี่จะแข็งแรงแล้วก็แทงทะลุเออเคยเห็นไหมคะที่เป็นแบบโครงสร้างปูนแตกเลยเนาะ
นะคะ โอ้
กำแพงบ้านบางหลังอะพังเลยเพราะว่าไอ้เจ้าพวกนี้มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ทำความเสียหายได้เช่นกันอันนี้เราต้องดูด้วยนะคะ
ค่ะ นะ มีคุณผู้ฟังนะคะ คุณ คุณสายไหม มาทาง TikTok นะคะ
ค่ะ
มาสวัสดี ทักทายกันบอกว่าสวัสดียามเช้าครับผม อ่า
สวัสดีเช่นกันค่ะ
นะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนี่ทำอะไรกันอยู่เนาะ อาจจะแบบว่านั่งชมเรานะ นั่งฟังเรา แล้วก็จิบกาแฟบางๆ เออ ไปด้วยก็ได้ ใช่ไหม
ใช่
<chuckles>
ค่ะจิบกาแฟจิบชาเบาๆ
อืม อืมนะคะ
ถ้าท่านที่รักสุขภาพหน่อยก็อาจจะแบบว่าชาเขียวเนาะโกโก้อะไรชาเขียวมัทฉะอะไรเงี้ยหรือว่าโกโก้ร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ
โอ้โฮ แหม อันนั้นก็ต้องไม่หวานด้วยนะ ถ้าเราแบบ ถ้าเกิดว่ารักสุขภาพอะเนาะ
ใช่ ใช่อันนี้นี่ก็จะเป็นคนที่ดื่มเป็นประจำเลยนะคะ
อืม เนาะ
เอ่อชาเขียวมัทฉะแล้วก็โกโก้ร้อนแบบว่า
มัตจะนี่มัตจะนี่เติมน้ำตาลเปล่า
แบบไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใช่ไหม?
ไม่ไม่เติมเลยนะคะ
โกโก้ร้อนก็ไม่ใส่น้ำตาลเหรอพี่นุ้ย
ไม่ใส่ค่ะ
โอ้โฮรสชาติจะเป็นไง?
แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลสุขภาพนิดนึงจะจะไม่ไม่ค่อยกินหวานนะคะ
ขม ๆไหมอะ? ขมไหม?
ไม่คือกินเรากินจนแบบเรามีความรู้สึกว่าเราชินกับรสชาติแบบนี้แล้ว
อ๋อ แหม พูดเสีย
มันก็ไม่มันก็ไม่ได้ขมเหมือนกาแฟนะ
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมของโกโก้
เดี๋ยวมันจะ อ่ะอ่ะโกโก้มันมันจะเพิ่มความมัน
อา
อ่ามันจะมีความมันแล้วก็ความรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของของเขาอ่ะมันจะไม่ได้ขมเหมือนกาแฟอืม
อืม อืม <chuckles>
เพราะในโกโก้นี้เวลาเราชงนะคะจะมีเหมือนเหมือนน้ำมันลอยขึ้นขึ้นค่ะ
แหม อา ก็เขาเรียกว่ากลิ่นเขาก็ดีด้วยเนาะ ทำให้ตื่นได้นะคะ
ใช่
อะ ก็ใครที่สะดวกดื่มแบบไหนก็จัดเลย บางคนอาจจะชอบกาแฟดำเนาะ บางคนเดี๋ยวนี้เขาอะไรนะ เพียวมัตจะอะ ชาเขียวเขาก็กำลังฮิตเลยนะพี่นุ้ย
ใช่ใช่พี่เอามัทฉะเหมือนมันมันจะได้แบบรสชาติประมาณว่ามันจะติดความฝาดมานิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม นะ ก็ต้องเลือกยี่ห้อดี ๆ หน่อยนะคะ
อืมใช่แล้วก็
ถ้าจะกินให้ได้ ขา
ให้ได้รสชาติเราก็อาจจะเพิ่มพวกน้ำผึ้งลงไปสักเล็กน้อยอย่างเงี้ย
แหม กินเพื่อสุขภาพก็ต้องแบบเพียว
มันจะมีมัท
ๆเลยสิ
ฉะน้ำผึ้งแล้วก็ใส่มะนาวอ่าใส่เลมอนอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะอร่อย
โอ้โฮ เออ นะ แต่อย่าไปใส่น้ำตาลเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราอาจจะเพิ่ม
อืมนะพี่นุ้ยเขาก็เป็นสายรักสุขภาพอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่อันนี้จะจะงดน้ำตาลไม่ค่อยจะกินนะคะ
อืม นะคะ คุณแท็กซี่ยาไส้บอกว่า ผมขับรถจิบกาแฟไปฟังเกษตรทำเป็นไปด้วยครับ ทำเอง
อ๋อ
<laughs> เกษตรทำเอง คุณแท็กซี่ยาไส้นะ
ค่ะ
อ่า ก็ ก็ได้เนาะ ก็จิบกาแฟไปในรถ
ก็ได้นะจริงๆเราเราชงใส่แก้วใบใหญ่ๆนะคุณผู้ฟังแล้วก็เราก็ไปจิบของเราเองแล้วแบบคือเราจะได้ความรู้สึกว่าเราชงไปเองอย่างเงี้ยเรา
อืม <chuckles> เออ
เราก็จะลดค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องไปซื้อนะอืม
อืม
แล้วก็เราอยากกินรสชาติแบบไหนเราก็ชงของเราไปเลย
เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็มีแก้วแบบเก็บความร้อนก็เยอะเหมือนกันนะ คุณแท็กซี่ก็ชงมาเต็มแก้วเลย
ใช่ใช่
จิบทั้งวันไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่าให้ดูปริมาณด้วยนะคะคุณผู้ฟังคืออย่ากินเกินกำหนดอย่าเหมือนกาแฟบางทีก็มันเกินโดสไหมมันเดี๋ยวนอนไม่หลับหรือว่าเดี๋ยวมีผลต่อสุขภาพอีกค่ะ
<chuckles> อืม คุณ คุณณัฐกิจบอกว่ายังไม่เข้าเรื่องเลยนะ จะหมดเวลาแล้ว
นั่นไง
แหม ก็เมานิดนึง แหม อ่ะ ไปเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
มาเข้าเรื่องของเรานะคะก็คือให้เราเน้นแบบว่าต้นไม้ที่เป็นแบบฟอร์มสวยไม่ผลัดใบก็คือใบร่วงน้อยแล้วก็รากไม่ทำทำไม่ทำให้โครงสร้างบ้านพังแล้วก็สามารถปลูกในพื้นที่แคบได้ประมาณ
ค่ะ อืม
สองถึงสี่ เมตรนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเขาเรียกว่ามีต้นไม้ทั้งไม้ประดับที่แบบสวยงามแล้วก็ดอกสวยงามให้กลิ่นหอมด้วยอันนี้เผื่อบางท่านชอบแบบอยากได้แบบอ่าอ่าอยากได้แบบมีดอกดอกแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะต้นไม้ชนิดแรกก็คือคอเดียนะคะ
อืม ค่ะ คอเดีย
ต้นคอเดียใช่ดอกเขาจะสวยมากนะคุณผู้ฟังมันเป็นสีส้มนะคะ
อืม ค่ะ
สีส้มสดเลยก็คือมันจะตัดกับใบของเขาใบของเขาคือจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ
อืม
ก็คือคอเดียเนี่ยเป็นไม้พุ่มยืนต้นขนาดเล็กที่มีดอกสีส้มสดใสมาก
ค่ะ
แล้วก็ทรงพุ่มค่อนข้างโปร่งฟอร์มจะสูง
อืม
สามารถปลูกให้ร่มเงาในพื้นที่ขนาดเล็กได้แต่ว่าเราต้องคอยหมั่นตัดแต่งกิ่งสักหน่อยนะคะ
อืม
หรือจะปลูกในพื้นที่กลางแจ้งก็สามารถแผ่กิ่งก้านได้กว้างเช่นกันแล้วก็ลักษณะสำคัญของเขาก็คือเด่นๆเนี่ยค่ะใบไม่ค่อยร่วงแต่เขาจะออกดอกตลอดปีอันนี้ก็คือสำหรับท่านที่ชอบไม้ดอกนะคะ
ค่ะ อืม นะคะ ก็มีสีสันให้ได้ชมตลอดปีเลย
แล้วก็ ใช่ใช่การดูแลรดน้ำก็คือปานกลางเลยคือไม่ได้ต้องการน้ำมากไปคือถ้าน้อยก็เราดูลักษณะนะคะก็คือรดบ้าง
อืม ค่ะ อืม
อาจจะไม่ได้รดทุกวันก็อาจจะสองสามวันรดสักครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ในช่วงที่เขาเจริญเติบโตดีแล้วแต่ช่วงแรกๆที่เราปลูกใหม่แล้วก็คือรดทุกวันวันละครั้งก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าแสงแดดนี่เขาจะต้องการตลอดทั้งวันนะคุณผู้ฟังต้องดูลักษณะบ้านของเราด้วยถ้าเป็นร่มเงาเนี่ยบางทีเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม นะคะ แล้วชนิดต่อมาล่ะคะพี่นุ้ย
ต่อมาก็คืออันนี้เบสิกพื้นฐานทั่วไปแล้วก็แบบเป็นต้นไม้แบบของคนไทยเลยแล้วก็ดอกหอมนะ เออก็คือต้นแก้วค่ะ
อืม ดอกแก้ว
ต้นแก้วเนี่ยมันจะมีทั้งแบบเอ่อแก้วแคะเนาะต้นเล็กๆที่แบบไม่ได้โตมากแล้วก็เป็นแก้วต้นใหญ่เลยที่สูงอยู่ที่ประมาณ สามถึงสิบ เมตรนะคะ คุณสมบัติเด่นๆของเขาก็คือกลิ่นหอม ดอกจะมีความหอมมากเวลาแบบเราเดินผ่านเนี่ยคือจะเป็นหอมอ่อนๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงหน้าฝนเนี่ยดอกจะดกมาก นะคะแต่ว่าข้อเสียก็คือกลีบดอกเขาเนี่ยจะร่วงสักสักหน่อยเราอาจจะต้องเก็บกวาดบ้างแต่ถ้าบ้านไหนไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของดอกร่วงขาวๆก็ก็ปล่อยไว้ได้ค่ะ
อืม นะคะ อ่ะ
แล้วก็ ทรงพุ่มจะแบบ คือถ้าเป็นต้นใหญ่อะค่ะมันจะแบบลักษณะกลมค่อนข้างทึบเนาะเราอาจจะต้องตัดแต่งกิ่งบ้างค่ะ
อืม ค่ะ
ให้ให้มันแบบได้รับแสงเพียงพอเขาจะเจริญเติบโตดีนะคะ
อืม
ก็คือรดน้ำก็ เอ่อปานกลางเลยค่ะไม่ได้ต้องการน้ำมาก
ค่ะ
แล้วก็แสงแดดต้องการเป็นวันเลยนะคะคุณผู้ฟังถ้าบ้านไหนที่แบบอยากปลูกแต่ว่าก็คือให้เลือกเป็นแก้วแคะก็แล้วกันเนาะที่พื้นที่จะจำกัดแต่ถ้ามีพื้นที่เยอะเราก็ปลูกต้นใหญ่ได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม นอกจากดอกแก้วแล้วยังมีอีกเขาเรียกว่าอีกต้นหนึ่งเนาะ
ดอกแก้วอันนี้ก็คือเป็น
ดอกพุธไหม
เลือกต้นนี้ดีกว่า
อืม
ต้นนี้ไม่ไม่ไม่ยังไม่เคยปลูกเลยนะคุณผู้ฟังเดี๋ยว
ค่ะ
เออ อันนี้ชอบนะชอบต้นนี้มากเพราะว่าเวลาที่เราไปคาเฟ่หรือว่าเราไปแบบ ไปรีสอร์ทโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบปลูกประดับไว้ก็คือต้นหลิวนะคะ
ต้นหลิว
ใช่คือใบของต้นหลิวเนี่ยมีลักษณะเรียวยาวมันจะแบบห้อยย้อยอ่ะมันแบบสวยมันมีความเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ
อา
ฟอร์มต้นเนี่ยจะพลิ้วไหวเป็นเอกลักษณ์เวลาลมพัดมามันจะ มันจะแบบน่าดูอ่ะก็คือปลูกประดับสวนดูสบายตานะคะเป็นต้นไม้ที่โปร่งๆมันไม่ได้ทึบมากค่ะ
ค่ะแต่ แต่ว่าเขาไม่มีดอกเนาะ
แล้วก็ทน เขาไม่มีดอกก็คือโชว์ใบคือลักษณะพร้อม
อืม ค่ะ
เป็นเป็นต้นไม้ที่ทนน้ำท่วมแล้วก็ปลูกประดับริมสวนน้ำอะไรอย่างนี้ได้เลยให้เราดูแบบ
อืม
เวลาเรานั่งดูแล้วก็มันลมพัดก็ให้ดูความอ่อนช้อยของของของต้นหลิวอะค่ะ
อะฮะ
เนาะ แล้วก็มันแต่แต่งกิ่งนิดหน่อยนะคะ เพื่อว่าทรงพุ่มจะได้สวยงาม แล้วก็ฟอร์มสวย ทรงพุ่มจะสูงอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะคะ ก็คือน้ำนี่ต้องการมากเนาะ อาจจะต้องรดทุกวันนะคะ
อืมนะคะ คุณแท็กซี่ยาไส้บอกว่าที่บ้านผมเรียกเป็นกระติกนะคะ ไม่ใช่แก้ว <laughs> หมายถึงว่าชงแล้วก็กินทั้งวัน <laughs>
อ๋อ
อันนี้เขา
อันนั้นไม่น่า ไม่น่าจะเรียกจิบแล้วไหมคะ อืม ถ้าเป็นกระติกเนี่ยค่ะ
เออ <laughs> เออ กินทั้งวันนะ จะได้แบบไม่ง่วงใช่ไหมเพราะว่าคุณแท็กซี่เขาต้อง
โอ้
เอ่อ ขับรถอะไรอย่างงี้ไง นะ
อืม
นี่ที่แนะนำหมายถึงให้เป็นแก้วแบบแก้วเก็บความร้อนเก็บความเย็นไม่ใช่กระติกคุณแท็กซี่ยาไส้ <laughs> นะคะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็คุณมาโนดไหมมาทาง TikTok นะคะ บอกว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเตะนะคะ อ๋อเป็นเรื่องของกีฬา น่าจะเป็นศึกเอฟ
อ๋อ
เอ Cup นะ ใช่ เอฟ เอ Cup รอบสี่หรือว่ารอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย คืนนี้ลิเวอร์พูลจะเตะกับพลีมัธอาไกใช่ไหมนะ ประมาณสี่ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยนะคะ
เนาะ
อ่า อันนี้ก็เป็นคอกีฬา
ทีมแบบว่า คอกีฬาแบบบ้านอย่างเงี้ยก็ก็ก็เตรียมตัวรอรอดูได้นะคะรอชมเนาะ
อืม อ่า ค่ะ อ่ะ ไปกันต่อพี่นุ้ย ต้นหลิวก็เออก็สวยเหมือนกันเนาะ เขาจะพลิ้วๆอย่างที่พี่นุ้ยว่านะคะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วยังมีต้นไม้ต้นไหนอีกอ่ะ
แล้วก็อีกอีกสักชนิดนะ
อืม
อ่าก็คืออ่าต้นเกล็ดกระโห้
อะไรนะ
เออมันชื่อแปลกๆนิดนึงนะคุณผู้ฟังเกล็ดกระโห้
เกล็ดกระโห้
ใช่เป็นต้นไม้ที่พบเห็นก็คือปลูกในกระถางวางตกแต่งพื้นที่อยู่ในบ้านก็คือเราจะเจออยู่บ่อยๆแต่เราไม่ค่อยรู้จักชื่อเนาะมันเป็นต้นไม้ที่ทนร่มใบมันใบของเขาเนี่ยจะมันนะคะแล้วก็สวยงาม
อืม อืม เออ
แล้วก็จะมีแบบลักษณะพันธุ์ใบด่างด้วยให้สามารถเลือกปลูกได้ ก็คือเขาจะโชว์
ใบเขาจะแบบกลมๆหน่อยเนาะพี่นุ้ยเนาะ
ใช่เขาจะโชว์ใบนะคะ
ค่ะ
สามารถปลูกแบบบริเวณระเบียงชานบ้านในชายคาพื้นที่แดดดำไรได้สบายเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างก็คือเขาจะมีดอกดอกของเขาเนี่ยจะกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ก็คือคล้ายๆทอฟฟี่
อืม
ค่ะมันจะมีกลิ่นออกมาตลอดอันนี้คุณผู้ฟังต้องไปหามาปลูกนะแล้วก็ค่อยมาบอกเราว่าไอ้กลิ่นที่พี่นุ้ยบอกเนี่ยมันเป็นแบบกลิ่นคล้ายทอฟฟี่จริงหรือเปล่า
เขาเขาบอกเป็นกลิ่นคล้ายๆกับทอฟฟี่นมด้วยนะ
ใช่ใช่
โอ้ก็ดีเนาะ
ใช่นี่ก็ยังไม่เคยเห็นเลยคุณผู้ฟังไม่เคยปลูกนะ
อืม ต้องถาม
แล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณยี่สิบเมตรทรงพุ่มค่อนข้างโก่งก็คือต้องการแสงแดดตลอดวันก็คือ คือน้ำก็คือต้องการปานกลางนะคุณผู้ฟังไม่ต้องรดน้ำมากนะคะ
ค่ะ สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ปลูกลงดิน ปลูกลงกระถางก็ต้องคอยตัดแต่งกิ่งหน่อย เพราะว่าเขาสูงได้ถึงยี่สิบ
ค่ะ
เมตรเลยนะ
ใช่ใช่คุณผู้ฟังอาจถ้าเกิดว่าโตเกินไปนี่อาจจะทะลุกระถางได้นะคะ
โอ้ <chuckles> ทะลุกระถาง
กระถางอาจจะต้องเป็นต้องเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะคุณผู้ฟัง
อ้อ
ถ้าใหญ่มากเกินไปอันนี้ต้องเคลื่อนย้ายเนาะเพราะว่าเขาจะทะลุแล้วแล้วก็ต้นของเขาก็เอออาจจะชะงักการเจริญเติบโตเพราะรากมันจะแทงแล้ว
อืม มันก็แล้วมันก็สูงได้มันสูงได้เรื่อย
ต้องต้องดูแลนิดนึงสำหรับที่ปลูก
ๆ เลยอะ
ใช่ใช่
เออ สูงตั้ง ยี่สิบ เมตร นี่ตึกกี่ชั้นน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะชมความสวยงามของใบ หรือว่าอยากจะสูดกลิ่นที่เขาบอกว่าคล้าย ๆ เหมือนทอฟฟีนม ใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่ใช่
เออก็อาจจะต้องจัด เขาเรียกว่ากระถางให้ใหญ่หน่อย แล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้เขา ให้เขาอยู่ในแบบ ในสิ่งที่เรา เขาเรียกว่าจำกัดเอาไว้ใช่ไหม
จำกัดเอาไว้ใช่
เออประมาณนั้น
ก็ต้องดูแลตลอดเนาะเพราะบำรุงปุ๋ยอย่างเงี้ยใส่ปุ๋ยนะคะเอ่อแนะนำเป็นสูตรเสมอคุณผู้ฟังถ้าจะใส่ปุ๋ยเคมีเนาะก็คือบางทีเราไม่ได้เน้นว่าโอ้ต้องการลูกต้องการอะไรอย่างนี้คือเราแค่ให้ลำต้นสวยใบสวยเงี้ยก็คือเป็นสูตรเสมอไปเลยแต่ถ้าเราจะใส่พวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักเองก็ได้เช่นกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ คุณนิรันดร์หือ
แต่ว่าให้คง ค่ะ
อ่ะ พี่นุ้ยไปก่อน
แต่ว่าให้คงความดินร่วนโปร่งไว้ใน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 กระถางนะคุณผู้ฟังถ้าเราจะปลูกในกระถางนะคะแล้วก็ให้เราดูธาตุอาหารว่ามันมีความสมบูรณ์เพียงพอกับการเจริญเติบโตต้นพืชหรือเปล่าให้เราดูว่ามันมีมันหนาแน่นเกินไปหรือเปล่าดินเนี่ยค่ะเพราะถ้าแน่นเกินไปเขาก็เจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีใบไม่ค่อยสวยอะค่ะเนาะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ให้เช็คความเป็นกรดเป็นด่างด้วยนะคะ
ค่ะ
ความเป็นกลางอยู่ที่ประมาณเจ็ดเนาะ
อา
อันนี้ที่สำคัญมาก แล้วก็เวลาเรารดน้ำให้เราเช็คดูว่าเออมันเก็บเก็บความชุ่มชื้นได้ดีไหมสามารถระบายน้ำได้ดีหรือเปล่าถ่ายเทอากาศได้ดีหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
นี่ต้องดูสำหรับคนที่ปลูกในกระถางค่ะเพราะบางทีเอ้าทำไมมันนั่งอยู่อย่างนั้นไม่มีการแตกยอดใบก็ไม่สวยเลยเนี่ยต้องดูแล้วค่ะ
อืม
มันมันพื้นฐานอยู่ที่ดินนะคะ
เพราะว่าเอาจริง ๆ เนี่ย ต้นเกล็ดกระโห้ไปดูภาพมาคุณผู้ชม คุณผู้ฟังพี่นุ้ย คือใบเขาสวยจริง ๆ นะ
ใบสวยแล้วก็มี
เออ
ใบด่างด้วย
เป็น เขาเรียกว่าปลูกเอาไว้ชมแบบเป็นคล้าย ๆ เหมือนไม้ประดับได้เลยอะ นะปลูกไว้ดูใบอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วมันสวยใบมันจะมันขับเลย
อืม อืม
แล้วก็ใบใหญ่อ่ะ
<chuckles> เออ จริงนะคะ อ่ะ คุณนิรันดร์ก็มาสวัสดีทักทายกันทาง Facebook Live นะคะ พี่นุ้ยบอกว่าชอบสวพเก้าหนึ่ง
ค่ะ
มหาพันไม้ทุเรียนง้อมังคุดกาแฟ แล้วก็บอกว่าไหนว่าพี่นุ้ยจะไม่มา ก็บอกว่ามาวันเนี้ย
มาค่ะวันนี้ค่ะ
<chuckles>
สัปดาห์ที่แล้วนี่ไม่ได้มานะคะ
ใช่นะก็สัปดาห์นี้ช่วงหน้าหนึ่งเช้านี้ก็มีไลฟ์ไปใช่ไหมพี่นุ้ยแล้วก็คุณนิรันดร์ก็มาถามนี่แหละบอกว่าวันนี้คุณนุ้ยมาไหมบอกว่ามานะวันนี้พี่นุ้ยไม่ได้ติดภารกิจนะคะเนี่ยเห็นไหมหายไป เอฟ ซี ก็บ่นคิดถึงกันอุบเลย
คิดถึงคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ
นะคะอ่ะมาพูดคุยกันไงเขาเรียกว่าเหมือนกับแบบมาแลกเปลี่ยนเนาะบางท่านน่ะก็มีความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องพืชผักต่างๆก็มาพูดคุยกันมาแนะนำบางที
ใช่ ใช่ มาแนะนำที่บ้านผู้ฟังปลูกอะไรบ้างใช่แต่สำหรับตัวตัวนุ้ยเองเนาะถ้าเกิดว่าให้นุ้ยเลือกปลูกเนี่ยนุ้ยจะปลูกแบบว่าต้นไม้ที่แบบให้รับประทานได้ด้วย
บางสิ่งเราก็ไม่รู้เนาะ อืม อืม อ่า
แล้วก็เสริมร่มเงาได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเป็นคนชอบประมาณนี้ไม้ประดับก็คือปลูกบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เออ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าปลูกของที่กินได้
แต่คือถ้าถ้า ถ้าปลูกแล้วได้ประโยชน์ด้วยให้กินได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าระยะเวลาในการปลูกเนี่ยมันค่อนข้างจะนานนะคุณผู้ฟังกว่าจะกว่าจะฟอร์มต้นสวยได้หรือว่าบ้านไหนแบบอยากจะให้แบบรับประทานได้ด้วยก็เราปลูกอันนี้ก็ได้นะคะ
อันนี้ก็จะดี อืม
เอ่อส้ม
ส้มเหรอ
ใส่กระถาง
อืมส้มส้มเขียวหวานอย่างเงี้ยนะพี่นุ้ย
ใช่ใช่ส้มเขียวหวานหรือว่าส้มโชกุนเนี่ยคุณผู้ฟังแนะนำใส่ปลูกกระถางไปใหญ่ๆเลยนะคะแล้วเขาจะฟอร์มสวยมากแล้วใบไม่ค่อยร่วงนะคะแล้วก็เวลาเขาออกลูกนี่คือสวยมากแล้วดกเต็มต้นเลยคุณผู้ฟังก็จะได้รับประทานผลด้วย
อืม อ๋อ เอออันนี้เป็นส้มนะนะส้มโชกุนเหรอพี่นุ้ย
โชกุนก็ได้ค่ะหรือว่าส้มเขียวหวานทั่วไปเนี่ยค่ะ
อืม เอออันนี้น่าสนเนาะระยะเวลาปลูกนานไหมคะกว่าจะได้แบบได้กินอ่ะ
ก็ก็ไม่นานนะมันอยู่ที่แบบการดูแลรักษาก็คือปีกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ
อืมนะใครที่แบบว่าบ้านมีเนื้อที่น้อยๆแต่อยากจะปลูกไม้ผลเอาไว้ก็ทำได้เหมือนกันหลายๆคนคิดว่าต้องปลูกลงดินอย่างเดียวไงจริงๆไม่ไม่ไม่จำเป็นเนาะพี่นุ้ยเนาะ
ใช่ใช่ไม่จำเป็นค่ะคุณผู้ฟังเหมือนบางท่านที่แบบว่าชอบปลูกอะอะไรนะมะนาวอย่างเงี้ยเราก็ปลูกใส่กระถางได้นะมันก็ขึ้นต้นสวยเหมือนกันนะเป็นฟอร์มสวยเช่นกันนะคุณผู้ฟัง
อืม แต่เอาจริงมะนาว
ให้เงาแล้วก็ให้ผลให้ประโยชน์ด้วยค่ะ
ปลูกไม่เคยแบบติดลูกเลยอ่ะ
อืมเราอาจจะรดน้ำมากเกินไป
อ๋อเหรอเขาก็ไม่ชอบน้ำแบบฉ่ำๆใช่ไหม
ใช่ไม่ชอบน้ำฉ่ำๆเนาะ
อ่า
คุณผู้ฟังแบบว่าลดแค่วันละครั้งก็พอแล้วนะคะมะนาวเนี่ย
อืมอันนี้จะเป็นเทคนิคเนาะบางทีเรากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะตายไง
ใช่ถ้าเราถ้าช่วงหน้าหน้าถ้าเราอยากจะให้เขาแบบออกดอกเงี้ยค่ะเราก็งดน้ำสี่ห้าวัน
อืม
เออมันก็จะแบบคือเขาก็เป็นการแกล้งต้นมะนาวเขาก็จะออกดอก
อ๋อโหมีการแกล้งกันด้วยนะ
ใช่ถ้าเราปลูกในในในกระถางหรือว่าใน ในวัสดุที่ไม่ได้ปลูกลงดินเนี่ยค่ะเราสามารถแกล้งเขาให้ออกดอกได้ค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งพวกมะนงมะนาวเนี่ย เอ่อ เขาก็ไม่ได้แบบผลัดใบเยอะเนาะพี่นุ้ยเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็แบบคือถ้าดูแบบกลิ่นหรือว่าเวลาเราเดินผ่านเดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกสดชื่นเนาะมันก็จะได้กลิ่นเอกลักษณ์ของมะนาวของส้มของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อา คุณประเสริฐมาแล้วนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะพิธีกรนุ้ย แล้วก็น้องปังปัง ดูจากร้อยเอ็ดเด้อครับ อืม
สวัสดีค่ะ
อา เขาเรียกว่าสาวใต้ทักทายหนุ่มอีสานนะคะ <laughs> นะ
อ่า
แล้วก็คุณแท็กซี่ยาไส้บอกว่าผมปลูกพลูด่างหนึ่งแก้วครับในห้องน้ำ <chuckles>
อ๋อก็ได้ค่ะแต่ว่าเออปลูกใส่แก้วคุณผู้ฟังก็คือต้องนิดนึงเนาะว่าเดี๋ยวมันจะมีไอ้ไอ้ยุงอะค่ะยุงลายไปฟางใส่อันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนทุกวันเลยนะคะหรือว่าต้องอาจจะต้องแบบใส่เอ่อใส่อะเบตอะไรอย่างเงี้ยใน
เออได้เหมือนกัน หือ อา เออ อืม
แก้วนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นโรคไข้เลือดออกนะ คุณแท็กซี่ยาไส้ <chuckles>
ใช่ใช่อันนี้ต้องระวังนิดนึงสำหรับท่านที่ชอบปลูกแบบว่าใส่ลูกขวดแก้วใส่อะไรแบบนี้ค่ะต้องหมั่นตรวจเขาว่าต้องหมั่นดูอยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ อา นะคะ แล้วก็คุณนิรันดร์บอกว่าปลูกใส่กระถางก็สวยนะครับ เอาไว้หน้าบ้านจะสวยมากๆเลย ส้มโชกุนนะคะ
อ๋อใช่ใช่
แล้วเขา อา เขาบอกที่ร้านเขามีขายด้วย
แล้วก็คือมันเป็นสิ่งเวลาที่เขาออกลูกกันนะมันมหัศจรรย์มากเพราะมันจะดกเต็มต้นเลยนะส้มโชกุนเนี่ยแล้วเหมือนบางทีจะต้องหาไม้มาค้ำเลยนะ
อืม อ๋อเหรอ แหม ใครที่ชื่นชอบส้มนี่ก็สามารถปลูกทานเองกันได้เลยนะ
ใช่แล้วก็แบบลูกใหญ่แบบว่าคือแบบอืมมันมันเนี่ยคือเคยปลูกนะแล้วทีนี้ใส่ใส่ท่อซีเมนต์คุณผู้ฟัง
อืม อืม
แล้วทีนี้คือมันดกมากดกจนแบบว่ากิ่งเขาอะต้องหักเลยมันหักคือหักไปทั้งกิ่งแล้วแบบลูกเยอะมาก
ค่ะ นะ คุณประเสริฐก็บอกว่าบ้านผมก็ปลูกในกระถางนะครับ ออกดอกออกลูกทั้งปี เผื่อแผ่คนข้างบ้านด้วย ต้นใหญ่เลย
ใช่
อา ดีจัง
ใช่ใช่แล้วเราก็แบบรสชาติดีก็คือเป็นผลไม้เขาเรียกว่าปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ฉีดอะไรเลยเนี่ย
อืม อันนี้คือดีสุดเลยนะคะ โอเค
ใช่
ให้พี่นุ้ยทิ้งท้ายหน่อยนะ อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังบ้างคะ เกี่ยวกับเรื่องการปลูกต้นไม้
เนาะคุณผู้ฟังก็วันนี้อาจจะได้แบบรับความรู้ในเรื่องของต้นไม้ที่จะจะปลูกในบริเวณบ้านนะคะ
อืม
ทีนี้ให้ให้เราดูนิดนึงเนาะเอ่อว่าสิ่งสำคัญนะคะในการปลูกเนี่ยก็คือการดูแลแล้วก็ในเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยเราไม่ควรจะให้น้ำมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะอันนี้ก็คือควรที่จะดูแลอยู่ตลอดซึ่งซึ่งชนิดของต้นพืชหรือว่าพืชพันธุ์ของต้นพืชเนี่ยก็ก็ให้เราดูว่า
ค่ะ
เออสภาพดินเนี่ยหรือว่าวัสดุที่เรามาปลูกเนี่ยมัน มันเหมาะสมหรือเปล่าแล้วก็ในในบริเวณที่เราปลูกเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าร่มเงากลางแจ้งหรือว่าลมลมลมพัดผ่านได้ดีหรือเปล่าอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องดูให้หมดเลยนะคะเพื่อว่าต้นไม้ของเราที่ปลูกเนี่ยจะได้
อืม ค่ะ โอเค อืม
เขาเรียกว่าให้ความสวยงามกับเราแล้วก็ให้ร่มเงาและอยู่อยู่กับเราไปนานๆนะคะ
อืม ได้เลย ขอบคุณพี่นุ้ยมากเลยนะคะ วันนี้นะที่มาพูดคุยกันนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะพี่นุ้ย ถ้าไม่ติดธุระเนาะ
ค่ะสำหรับ ใช่สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำลาสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านที่มารับฟังเรานะคะแล้วก็สวัสดีน้องอาทิตยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นุ้ยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงประภาพรวิกล หรือว่าพี่นุ้ยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอฉวางนะ จังหวัดนครศรีธรรมราช คุณทองนินก็มาทักทายกันนะ บอกว่ามะยมปลูกทิ้งไว้ในบ้านครับผม อ่า แล้วก็ส่งสติกเกอร์มานะให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆคอมเมนต์ อ่ะ วันนี้นะ เวลาจะหมดแล้ว ขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เก้าหนึ่ง เกษตรทำเอง
ก่อนที่เราจะไป